พัทยากับชิลลี่ ชิลลี่อยู่ไหนคะ
มึงไปอีกโลกหนึ่งแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
เย้
ดูว่าฝั่งรถสาวๆจะเป็นยังไง ฝั่งรถเราก็คือโต้ลมกันประมาณนี้
Once bitten and twice. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังจะไปพัทยา เอาใหม่ดิ กำลังจะไปพัทยา We're going with me, Maria, Maria, Min, Min, Pita, and Lisa. Yeah! ไปเจอกันที่ hotel
ไม่อยากจะเมาส์นะคะ แต่ดูสัมภาระลูกสาว ชิลลี่ หนูมาอยู่เอ่อกี่วันลูก
สองวัน
แล้วทำไมหัวเป็นอย่างเงี้ยล่ะลูก
I don't know.
ปุ๊บ ว้ายที่นี่พอเราเช็คอินปุ๊บเขาก็จะมี coin ให้ใช่ไหมคะ
Yeah.
เราสามารถใช้ coin มาเล่นได้เลย มีสวนน้ำด้วยนะลูก เดี๋ยวหนูไปเล่นสวนน้ำกันได้เลย
เดี๋ยวไปเล่น
สาวๆเขาแบบอยู่กับโลกส่วนตัวของเขา
ชินี่
ถ้าใครเหงามาอยู่กับมามีกับพี่ชายได้นะ ลูกสาวก็คืออยู่กับเพื่อนละ นี่ห้องเรา อุ๊ย มีความเป็น space ไหมคะ ชิลลี่บอกว่าอยากจะทำพิซซ่า พี่น้องมานอนกับ daddy มามีได้นะ
โยลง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 โซฟา
ว้าว นี่เรามาปาร์ตี้กันตรงนี้ได้
เอาไว้ ได้เหรออ๋อโอเค
นี่พี่น้อยอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่โอ้ดีมากเลยอย่างนี้
ดีไหมเพราะว่าเป็น connecting เลย
ที่นี่ไม่ธรรมดา มันใหญ่มากเลย
เป็น family connecting อ๋อ นี่ไงพี่โน่เราจะได้ไปถึงทะเลไหม เพราะว่ารู้สึกว่าที่โรงแรมมี activity เยอะมาก อุ๊ย มี star ด้วย พี่โน่เห็น star ไหมลูก
โอ้โห
ตอนกลางคืนน่าจะเห็นชัดเลยอะมี star ด้วย
It has Netflix.
โอ้ space
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ เรากำลังจะไปว่ายน้ำเรากำลังจะไป Slider.
Yes, exactly.
ก็โอเคค่ะ
ได้ได้เก็บศอกเก็บศอก นอนลงอีกอีกเยี่ยม
พาเขาไปด้วย บ๊ายบาย นี่นะคะสภาพตอนลง Lazy River. Ah, why on my back?
แคมราโคตรเปื้อนเลย Round and round, round and round, the wheels on the bus go round and round. ไม่หาเจอกันเราหา I want one. เราต้องหา
Let's take
ทุกคนตอนนี้เราเล่นที่ foam party. It's so foamy.
Hello everyone.
ใช่ปะ
ตอนนี้กำลังจะทำผมนะคะ คือเมื่อกี้เราว่ายน้ำเสร็จ เออไปสวนน้ำเสร็จ so fun. Ten out of ten.
I love you really night. Like it's the last night.
ผมยุ่ง
Like it's the last night.
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังมากินข้าว
วิวดีมาก
<laughs> So funny. We're gonna eat uh, do you like our headband?
Mac and cheese.
Mac and cheese.
ขอบคุณนะให้ไอได้ไหม
เอา ตอนนี้เรากิน Lucky Charm นะ มันมี super power.
ชิลลี่เป็น fatty นะคะ ไม่ยอมแบ่งใครเลย
ใช่ชิลลี่ไม่ยอมแบ่งเลย
หยิบแล้วเขาก็ flinch
เดี๋ยวเจอกันตอนนี้กับข้าวมา
อย่าไปคืน
ทำไมต้าไม่ใส่อะต้า
ใช่จ้า
ทุกคนเมื่อกี้นี้อาหารมาแล้วแต่เรากินเพลิน mac and cheese.
It's so good. It's so good.
It's so yum. The rib is so good.
อันนี้อร่อยมาก
หมดแล้ว And
แล้วก็
beef.
อยากจะ order two เพราะว่าเราเป็น
Beef and rice.
fatty
Yes, and อันนี้เมื่อกี้นี้ order noodle แต่เผ็ดเกินไปก็เลยไม่กิน
Yes.
เราดูหนังธี่หยดอยู่น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก ตอนแรกอะมีสามคนดูใช่ไหม
เดี๋ยวถ่ายให้
แล้วก็คนนี้เขาไม่ดูแล้ว มาเรียเขา
มันน่ากลัวเกินไป
ใช่
โอเค ตอนนี้นะคะเราไม่ใช่เราเมนกับชิลลี่ดูหนังเสร็จแล้ว
น่ากลัวมาก It was intense.
Actually, when I watched it without Min, it wasn't scary, but ตอนดูกับมินน่ากลัว
Because มินชอบกรีด
แล้วมาริยาอยู่บอกอยู่จะดูด้วย
มาเรียนะคะ ตอนแรกอะเรามาสามคนใช่ไหม
โคตร fake เลย
เราสู้ตายกัน เจนี่ดูไปได้สิบนาทีแล้วเขากลัวก็เลยไปเล่นแบบเกมใช่ไหมแล้วก็ไปทำมาม่าใช่ไหม
It was too scared.
แล้วเขาก็ไม่ดูกับเราเลย
เออ
แสบหน้า I'm sunburned.
Wait, how did you get sunburned? There was no sun.
There's no sun.
Oh,
Okay, we're gonna go to bed now.
We're
We're not.
No, we're not.
probably gonna go, guys.
We're not.
The only reason I woke up early was for the there's sofa.
Sofa. เจนี่ไม่แบ่งอาหารเลยนะคะ ไม่ดีเลย มีซีเรียลเป็นกล่องไม่แบ่งอะไรสักอย่าง
It wasn't cereal.
ซีเรียลเป็นกล่องไม่แบ่งอะไรสักอย่าง
Cereal. มันเมโลหมดแล้ว
กินข้าวไข่เจียวดีกว่า เอาของไปเก็บก่อนกันเถอะ
That looks good.
I want it.
I want it too. What are you eating? Strawberry yogurt. And what is this?
Donut, churros, sausage, and ham share.
Ham and cheese. อะไร You know what I'm gonna. That was so embarrassing. Butter is here, bro. Do you want salted bread? Salted, definitely.
Oh.
What are you trying to make?
Okay. How is it? Rate it out of ten.
Ten.
เคยตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่ Terminal เราจะเข้า
อยู่ไหน Terminal เรากำลังจะไป
เดิน
โอเค
เรือนนางรามเต็ง
นี่คือเขาไม่
ทำกันเพราะเขากลัวกันนะคะ
อย่าเขาถ่ายไม่ได้เราต้องปิดก่อน
อืม Scary.
อืมพี่เขาบอกว่าเขาจะไม่จับขาแต่ว่า
แล้วเขาก็จับเข้ามาแบบนี้แบบนี้แล้วก็ปึ้งมาเลย
เขาไม่จับมาเรียคนเดียวเพราะมาเรียไม่กรีดแต่เรากรีดเราโดนจับ
ใช่ไม่แฟร์เลย
แต่ว่าตอนนี้
เรากรีดดังมาก
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปฮาร์เบอร์แลนด์ อีกที่หนึ่ง
Wait, show the video, show the video.
Okay, we'll, we'll show you the video.
มินกับชิลลี่ ชิลลี่กลัวมากอยู่กระโดดทับขาแบบกระโดดขี่หลังอะไรอ่ะ
เขาไม่ได้เดินผ่านแล้วแล้วเขาหัวเราะด้วยอ่ะ น่ากลัวมากเลย
เป็นไงคะ drink
ลอง
ลองสิ drink ของ Space ชิลลี่เขาก็ชิลกับเพื่อนเขาอยู่ เราก็ชิลกันสามคน
อืม อร่อย
กับบรรยากาศนี่ อันนี้เราอยู่ที่ชั้น สามสิบสอง เป็นแบบ Luna rooftop สั่งอะไรไปบ้างคะ
สั่ง carbonara truffle nachos and like something else I forgot.
This chicken อร่อยมาก ใช่ป่ะ
Good.
ใช่ไหม
อืม
It's so good, right?
ใช่
อร่อยจริง ไม่ปิ้งย่าง ถ้าใครมาแนะนำเลย ไก่นี้ดีสุดๆ
ไก่นี้กับ drink นี้
จริง ใครมาต้องกินนะ ไก่อันเนี้ยอร่อยมาก ดูวิวตรงนี้สวยมาก ฟ้ามากเลยลูก ว้าว ข้างล่างลงไปว่ายน้ำหน่อยไหม
ไม่เอากระโดดตรงนี้ได้ กระโดดตรงนี้ได้
กระโดดลงไปเลยเหรอ
จริงๆอร่อยว่ะ
บรรยากาศดีมาก ที่นี่ดีอ่ะแบบเด็กเล็กๆ อยากจะเล่นข้างล่าง เล่นสวนน้ำเล่นอะไรก็ได้ น้ำแบบฟ้าน่าว่ายมาก เราสองคนคือว่ายน้ำหรือนวด
นวด
เขามีสปาด้วยนะคะ งั้นเลือกอะไรว่ายน้ำหรือนวด
นอน
นอน <laughs> ไปนวดแล้วนอนดีกว่า เดี๋ยวมามีกับพี่โน่ไปนวดกันดีกว่า ข้างล่างที่ The Space เนี่ยแบบมี Relax มีร้านนวดแบบจริงจังเลย วันนี้มามีขอแบบจัดหนักเลย นวดสักสองชั่วโมง เราชิลๆ ตอนนี้ชิลลี่เขาก็ชิลกับเพื่อนเขาอยู่ เราก็ชิลของเราเนาะ นวดหินไปเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ อ๋อถอดรองเท้า โอเคมามีกับพี่โน่ขอแวบมานวดเติมพลังกันหน่อย นี่พร้อมแล้ว นวดกันนวดกัน ตอนนี้เราสองคนนวดเสร็จแล้ว สบายไหมคะ
สบาย
หลับเลยอ่ะมามีอ่ะหลับชิลเลย
พี่โน่ก็หลับ
จะไปตกปลาหมึกกัน จะเป็นการตกปลาหมึกครั้งแรกของมามีมามีก็ยังไม่เคยตกปลาหมึกนะ นี่เดี๋ยวนี้มาแล้ว ไปค่ะ ขึ้นรถค่ะ Let's go ตกปลาหมึก ถึงแล้ว ลงเรือตกหมึก อุ้ยตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่เขาถ่ายรูปมั้ง
พัทยาซิตี้ วันนี้เขาไปเล่นกันมาทั้งวัน บอกว่าหมดแรง เบ็ดมาแล้วค่ะ พวกหนูจะตกปลาหมึกกันนะคะตอนนี้
ถ้าตกปลาได้แทนนะคะ
อ่ะ นี่ จะเอาปลาเลยเหรอลูกสาว
ตกหมึกให้ได้ก่อนนะ ตกหมึกให้ได้ก่อนนะ
เออ เอาปลาเลย
หมึกง่ายกว่าปลาเหรอแต่เห็นปลาเยอะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าไหนง่ายกว่า เคยตกกันไหมคะ
ไม่เคย
เฮ้ยพี่มีมีอันที่
ยังไม่มีใครเคยเลยเหรอ
ดูดูนะ
อันนี้เลยมีไหม
อ๋อแห่ โอ้ย
เออเอาเพจดีกว่าง่ายกว่า
ก็ คอแห่เลย
ฮะ
เขาไม่ให้ใช้
เขาไม่ให้ใช้
ถ้าแม่ใช้
เพราะว่ามันน่าจะติดพวกสมงสมอด้วยข้างล่างเพราะว่าสมอมันเยอะ
หลับใช่ไหม สมองเยอะสมองเยอะ
สมอ
สมอเรือค่ะ
It's like the anchors.
The Anchors
แล้วอันนี้อันนี้ยังไงอันนี้
ก็เป็นครั้งแรกของแม่เหมือนกันนะ ยังไม่เคยตกปลาหมึกเลย first time ดูซิว่าจะรอดกันไหม จะได้ปลาหมึกกันไหม แต่ว่าตกปลาหมึกคือเขาจะไม่ต้องใช้เหยื่อ แบบใช้เบ็ดที่มันเป็นสีแบบเรืองแสงอย่างเงี้ย เขียวๆแบบเนี้ยก็ตกได้เลย แสดงว่าไม่น่าได้ปลาแล้วล่ะ เพราะถ้าจะตกปลาต้องมีเหยื่อ เออ ปลาคงไม่มากินอันนี้ อ่ะ ดูสาวๆ
แหมเตรียมถังซะเยอะเหมือนจะตกได้
ไปนั่งตกตรงนั้นไหมลูก
ไปไปไปแล้วตกเลย
เหมือน feel ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอ่ะ
เออมาเขียน
หนึ่งสองสามสี่
ใช่เหรอ
แล้วเราจะตบได้ไหมเนี่ย Can can you hold this for me? ไม่ลงอ่ะ แดดมันส่องตาไง
มาพี่โน่ ตกหมึกนะครับ ได้ไหมครับ นี่เราตกมาได้แล้วหมึกเรา แล้วแล้วแล้วเราจะกินยังไงคะพี่ แล้วเรายังไงหยิบน้องเขาขึ้นมาเลยเหรอพ่อ
เออ แล้วเราจะกินอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อมีถุงมือเขามีถุงมือให้ด้วยค่ะ
ไม่ทันแล้ว
ว้าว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 
โอ้ ฮะ
อ๋อ
อุ้ยติดเลยเหรอ
ให้เอาตุดเหรอ
ให้มันดูดน้ำจิ้มก่อน
โอ้โห
ให้มันแบบน้ำจิ้มเข้าไป กัดกัดตรงช่วงหัว
โอ้ กัดตรงช่วงหัวก่อน
อุ้ย
โอ้ หวานไหมคะ
อร่อยมาก
หวานสด
จิ้มตามนิดนึง
อ่ะ อ่ะ
อ่า
เป็นไงคะ
อร่อย นี่นี่นี่
เฮ้ย
มาแล้วโอ้โห
จืบ
อันนี้ตายไปแล้วเหรอ
อุ้ยยังยังยัง
ยังไม่แตกปล่อยปล่อยลงไปเลยค่ะ
โอ้ยตัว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 เดียวเลยดิ
กัดไปหมดเลย
หนึ่งคำ
ทีเดียว
อ้าม
หนึ่งคำทีเดียวหมด
กัดเลย
อืม
อืมหวานไหม
อืม
อร่อยอร่อย
กินหมดเลย
อืมอุ้ยอร่อยมากๆดูความสด ดีแบบดีอ่ะ
ขอ
อืม สดสดจากทะเล อ่ะชิโน่
ให้ลองกิน
กินโชว์หน่อยครับ ว้าว
ตายไปแล้วเหรอ
อ๋อแม่แม่เขาจะไปแล่
เออซาชิมิก็ได้อะไรซาชิมิได้ ไม่ตายใช่ไหม
เราตกกันไม่ได้นะคะเราก็เลยสั่งมากินกันดีกว่านะคะ โอ้หมึกสดๆอือหือ
อืม
แล้วก็ยังสู้ต่อไป อือหือหวานไหมคะ แต่บรรยากาศดีมากเลยนะเนี่ยนั่งตกไปได้เรื่อยๆ
ล้านเปอร์เซ็นต์ที่นี่ไม่มี
ว้าว ได้แล้วพ่อได้แล้วเหรอสาวๆ mission complete ชิโน่ถือชิโน่ถือ daddy Skibidi ไหมคะเห็นไหม your daddy is your hero daddy ตกให้ได้แล้วหนึ่งตัวทวนชิโน่ กินได้เลยอ่ะอ้าปากอ้าปากอ้า
ได้ยัง
อ่ะได้แล้วหนูมีถุงมือคุณไม่เอาถุงมือใช่ไหม
ไม่ต้องใส่ถุงแล้วได้
เอาเลยค่ะตกเองกินเองโว้ชิโน่อ่ะ
โอ้โห
daddy ยกให้ daddy ยกให้ลูกรัก
ไม่กินไปสองตัวแล้ว
อีกคนละครึ่ง
ที่ไทยมามา
อ้าวสรุปว่ามาม่าเป็นผู้โชคดีใช่ไหม ตัวใหญ่นะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเขาไม่ไม่ลงแล้ว
โอเคโอเคขอรีบอ้ำรีบ อืม อืม อร่อยมาก ดูดิ จบทริปแล้วทริปนี้สวีทกับสองหนุ่ม enjoy ไหมคะเป็นไงคะ
Enjoy มากอะค่ะ
ชอบอะไรที่นี่คะ
Like ตอนอยู่ rooftop ใช่ไหมแล้วก็ like sunbathe like on the sofa.
Yeah and you ก็มีตุ๊กตาน่ารักมากมามีก็มีตัวหนึ่งเอาไปฝากต้ากับลินเนาะ
ใช่
อันนี้ของฝากต้ากับลิน <laughs> รอบหน้าต้ากับลินต้องได้มานะมามีชอบเตียงที่แบบข้างบนเตียงอะห้องชิโน่มีไหมมี star เหมือนเราอยู่
ใช่ใช่แล้วก็
นอนใน space จริงๆเลยอะ
I found the button to like close all the lights and also close like open that one แล้วก็ like แล้วก็นอนดู
แล้วก็มีหนังดู enjoy ได้หลายแบบเด็กๆที่ชอบเล่นน้ำก็ไปเล่นน้ำกันได้เต็มที่เด็กที่เริ่มโตและอย่างมามี daddy อย่างงี้ก็แบบไปนวดได้อาหารก็อร่อยที่นี่คือ happy มากนี่ตุ๊กตาน่ารักมีเพื่อนกลับไปด้วยอีกสองตัวทริปหน้าต้ากับลินต้องได้มาด้วยแน่ๆเอาต้าลินมารอบหน้า ตาลินอิจฉาเราหนักมาก เมื่อเช้ามามีเอาน้องๆไปเล่น banana boat ใช่ไหม พี่โน่ไม่ได้ไปด้วย คือมามีกับ daddy อยู่ในจุดที่แบบว่าขับเจ็ตสกีตาม banana boat เฝ้าลูกสาวมาแล้วค่ะ daddy เป็นไงคะ
นอน
กลับมาบอกว่าตัวดำแขนดำหมดเลย ครึ่งชั่วโมงอะแล้วเขายังต่ออีกครึ่งชั่วโมง ก็คือเล่น banana boat กันหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ สาวๆ พ่อกับแม่ก็คือเฝ้าได้แค่ครึ่งชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมงแบบโอเค เชิญเลยลูกเล่นเลย <laughs> เล่นกันเต็มที่เลย เราแบบเราวนวนอยู่รอบๆเขา แล้วพ่อก็แบบคอยขับไปประกบลูกสาว ถ่ายได้ก็ประมาณนี้ มาถึงพัทยาเราจะต้องได้เล่น banana boat อ่ะ
นี่อะไรไปเลย
อันนี้พิเศษมากเพราะว่าพ่อจะลากลูก พ่อจะเป็นคนลากลูกเหรอ ใช่เหรอ
ใจเย็นๆนะ
มาแล้ว
ทำไมตกหลังอ่ะไม่ตกไม่ใช่เหรอ
สาว
เออเล่นเลย go
แม่คะเมื่อกี้หนูไม่ตกคนเดียว
เย้ชิลลี่ เป็นไงคะ
หนูไม่ตกคนเดียวตอนที่แล้ว
อ้า
สนุกแค่สนุกมาก
คะจะเล่นอีกเหรอ
ได้นี่มันไม่ได้สนุกมาก
จะอีกรอบเหรอคะ
ค่ะ
สนุกเนาะ
ไม่นะโอเคนะ
ไปถามทุกคนสิทุกคนโอเคป่ะ เอาได้แหละไหนๆมาแล้วเนาะ อีกรอบไหม One more round
Yay Yeah Yeah
yeah ไปเลย โอ้โห สวยมาก บรรยากาศดีมาก เป็นยังไงคะ
สนุกมาก
มีการใส่เสื้อทีมด้วยเหรอคะ อันนี้คือเสื้อแก๊งใช่ไหมคะ เลิศอ่ะ กลุ่มคือใส่เสื้อแก๊งตลอดเลย present เสื้อกลุ่มหน่อยสิคะ Sigma เหรอคะ
ข้างหลังมี
ข้างหลังมีอะไรจ๊ะ detail มีชื่อแล้วก็วันเกิดเหรอ
เลขเลขแบบ lucky number
เลขที่ชอบ และ enjoy อะไรที่สุดคะพัทยา experience
Banana boat
โอ้โห เล่นกันไป
ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
สภาพมือเป็นยังไงคะ ไหน
พอง
ไหนดูมือ มือพองกันหมดเลยอ่ะ โอ้โห But it's fun, right?
โอเคงั้นวันนี้เราไปแล้วนะคะ บาย